สวัสดีจ้าวันนี้เราจะพามาดูเห็ดนะจ๊ะ เห็ดตาบบ่แม่ นี่คือเห็ดตาบนะจ๊ะนี่คือเห็ดตาบเยอะมากเลย ถ่ายรูป
ถ่ายมาถ่ายคือดีกว่า
เห็ดตาบเห็ดอะไรเลยนี่ เห็ดตาบบ่
เห็ดโคน เห็ดหยังแม่ก็บ่รู้ดอก
เห็ดตาบ เห็นอ่ะ เอาไปผัดกินจะแซ่บ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดตาบนะจ๊ะ ไปหามาตาป่านะจ๊ะนะจ๊ะ
เบิ่งแม่ดึงโลล้ม ดึงหญ้าขึ้นมาให้ลูกไปนำของลูกเอาบ่ไป ไปขึ้นมา
ไปห้องยังไปห้องไปไหม นี่การทำความสะอาดนะจ๊ะ ขูดออก
ไปเบิ่งไฟแม่ดูน้อย ลุกอยู่บ่ มันโอ้อันนั้นแม่เยอะตูไปถ่ายรูปตัวแม่เก็บนะ
ก็เลย ก็อยากไปไม่พอโซนเข้าไป เมื่อเหรอ
แรงมืดไปบอกไปดึงงานแม่แม่ล้ม
ไม่ไป แล้วเบิ่งเป็ด เป็ดเยอะๆนะ
ไปเบิ่งไฟแม่ดูน้อย คือบอก
หวยห้องลงไปไหม ดูจะจับไฟห้องนอนกลอกกลอกนะ เพลือมา ไม่มีคนมา
มาแล้วเคยจะมามาแล้ว
พอแล้วนะเอาไปปึกไฟกันเด้อ เพลือมานะ เดี๋ยวไป พาเดี๋ยวไปเบิ่งไฟกันจะครับ หันหน่อย หันหน่อยอัปเดตหันหน่อย หยุดจะไปกล้าห้าน้อยเลย ไฟมีลูกไหน สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ซองนี้ด้วยเด้อจ้าจะได้มีพาดคลิปมือๆนี่ทางซองเลยจ้าขอบคุณนะจ๊ะ ตั้งไฟก่อน บ๊ายบายจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์พูดคุยกันเนาะเว้ากันว่าเรื่องอย่างปรับปรุงแน่เนาะเว้ากันนะจ๊ะขอขอบคุณนะจ๊ะที่เข้ามาเบิ่งนะจ๊ะ